กระแสข่าวก็ลอยๆมานะฮะว่ามีดีลลับเกิดขึ้นอีกแล้ว นะครับทักษิณก็สามารถจะรอดคุกได้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามสื่อมวลชนทั่วโลก กำลังจับตามองฮะเรื่องของชั้นสิบสี่ว่าเกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงจะเป็นเรื่องของสื่อทั่วโลกกำลังจับตาเรื่องของทักษิณ ที่เดินทางกลับมายังประเทศไทยและก็เดินทางขึ้นศาล
ประท้วงเลือด เนปาล Gen Z รุ่นใหม่หลายหมื่น พยายามบุกอาคารรัฐสภา และจุดไฟเผาประตูหน้า เดือดรัฐปิดเกลี้ยง Facebook YouTube และ X ของอีลอน มัสก์หลังไม่ยอมลงทะเบียน ภายใต้ข้อกำกับใหม่ ตำรวจเนปาลสลายดุ ใช้ทั้งแก๊สน้ำตา กระบอง กระสุนยาง รวมกระสุนจริงกับผู้ประท้วงกลุ่ม Gen Z หลายหมื่นคน แอมเนสตี้สากลกดดัน ต้องเปิดสอบโดยละเอียด และเป็นอิสระและไม่ลำเอียง เอเจนซี่ เอ เอฟ พี และเดอะการ์เดียนของอังกฤษ รายงานวันจันทร์ที่ แปด กันยายนว่า ความไม่พอใจต่อการปิดกั้นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียหลายสิบ เกิดขึ้นทั่วกรุงกาฐมาณฑุ และเมืองต่างๆ ทั่วประเทศ ส่งผลทำให้ในวันจันทร์ที่ เก้า ประชาชนเนปาลหลายหมื่นคน ที่ส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่ รวมตัวเพื่อต่อต้านการปิดกั้นการเข้าถึงโซเชียลมีเดีย ภายใต้ข้อกำกับใหม่ของรัฐ และการประท้วงยังลามไปถึงการต่อต้านต่อการคอร์รัปชันและระบอบอำนาจนิยมภายในรัฐบาล นายกรัฐมนตรีเนปาล เค พี ชามาโอลี ในกรุงกาฐมาณฑุเกิดการปะทะขึ้นระหว่างผู้ประท้วงและตำรวจเนปาล หลังบรรดาผู้ประท้วงพยายามฝ่าที่กั้น และเพื่อบุกเข้าไปในอาคารรัฐสภา และจุดไฟเผาประตูรั้ว มอสโก no care ยืนยันจุดยืนสงครามคงเดิม หลังทรัมป์ขู่พร้อม sanction รัสเซียระลอกสอง ทรัมป์เผย ผู้นำยุโรปบางชาติกำลังจะเดินทางมาหารือกับเขาที่ทำเนียบขาว เรื่องยุติสงครามในยูเครน ขณะเดียวกัน เขาก็ลั่นปากขู่อีกครั้งว่า พร้อมออกมาตรการ sanction รัสเซียระลอกสอง อย่างไรก็ดี เครมลินตอบโต้ทันควัน ลั่นมาตรการ sanction ทำอะไรเศรษฐกิจรัสเซียไม่ได้ และไม่อาจบีบให้มอสโก เปลี่ยนแปลงจุดยืนเกี่ยวกับสงครามยูเครน ทว่า ในวันจันทร์ ดามิทรี เปสคอฟ โฆษกทำเนียบเครมลิน ยืนยันกับอเล็กซานเดอร์ ยูนาเชฟ ผู้สื่อข่าวประจำเครมลินว่า มาตรการ sanction ของตะวันตก ไม่สามารถกดดันให้รัสเซีย เปลี่ยนแปลงจุดยืนแน่วแน่ที่ปูตินประกาศไว้ได้ ตะวันตกนั้น แซงชั่นรัสเซียคิดเป็นมูลค่าหลายหมื่นล้าน จากกรณีที่รัสเซียบุกยูเครนเมื่อ สาม ปีก่อน และเข้าผนวกไครเมียในปี สองพันสิบสี่ โดยคาดหวังโจมตีเศรษฐกิจมูลค่า สองจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ของรัสเซีย และบ่อนทำลายการสนับสนุนปูติน กระนั้น ปูตินประกาศว่า เศรษฐกิจรัสเซียที่โตเร็วกว่าชาติสมาชิก จี เจ็ด เสียอีก สามารถต้านทานมาตรการลงโทษของตะวันตกได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังสั่งภาคธุรกิจ และเจ้าหน้าที่ให้ต่อต้านการแซงชั่น ทุกวิถีทางที่ทำได้
ฝรั่งเศสเจอวิกฤตรอบใหม่ รัฐสภาลงมติโหวตไม่ไว้วางใจ เขี่ยนายกและรัฐบาลตกเก้าอี้ รัฐสภาฝรั่งเศสลงมติล้มรัฐบาลในวันจันทร์ที่ แปด ตุลาคม หลังไม่เห็นด้วยกับแผนควบคุมหนี้สินของประเทศ ที่พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ โหมกระพือวิกฤตการเมืองหนักหน่วงยิ่งขึ้น ที่กำลังก่อความอ่อนแอแก่ชาติเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับสองของยูโรโซนแห่งนี้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ฟรองซัวไบรู และรัฐบาลเสียงข้างน้อยของเขาด้วยคะแนน สามร้อยหกสิบสี่ เสียงต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เสียง ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครอง ซึ่งกำลังเผชิญเสียงเรียกร้องจากพวกฝ่ายค้านให้ยุบสภาและลาออก จะต้องตามหานายกรัฐมนตรีคนที่ ห้า ในระยะเวลาไม่ถึง สอง ปีที่อยู่ในอำนาจ ขณะที่ทำเนียบประธานาธิบดีเผยว่า เขาจะแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ภายในไม่กี่วันข้างหน้า
หลายประเทศทั่วโลกร่วมชมปรากฏการณ์พระจันทร์สีเลือด ทั่วโลกแห่ชมปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง ประชาชนในหลายประเทศ พร้อมใจกันเฝ้าท้องฟ้า เปิดกล้องส่องภาพจันทรุปราคาเต็มดวงเป็นสีแดงฉาน สำหรับเวลาปรากฏการณ์ในอินเดีย จันทร์เต็มดวงเข้าสู่คราดเต็มดวงตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง ศูนย์ ศูนย์นาฬิกายี่สิบสามนาทีวันที่ แปด กันยายน ก่อนจะสิ้นสุดคราดบางส่วนเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบหกนาทีและสิ้นสุดทั้งหมดในเวลา สองนาฬิกายี่สิบห้านาที ภาพพระจันทร์แดงฉานจากหลายประเทศจึงสะท้อนถึงความมหัศจรรย์ที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกพร้อมใจกันเงยหน้าสู่ท้องฟ้าในค่ำคืนเดียวกัน
อดอยากอย่างหนัก สื่อกัมพูชายอมรับแรงงานเขมรเจอวิกฤตหนี้ไม่มีงาน สุดท้ายต้องลักลอบกลับไทย แรงงานกัมพูชาที่เดินทางกลับจากไทยกำลังประสบปัญหาหนี้สินท่วมตัว และขาดแคลนทักษะฝีมือตามความต้องการของงานในบ้านเกิดเมืองนอน ส่งผลให้บางส่วนไม่มีทางเลือก ยกเว้นแต่ลักลอบกลับไทยเพื่อหางานทำท่ามกลางสภาวะที่เรียกว่าอยู่บ้านอาจปลอดภัย แต่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด ตามรายงานของคิรีโพสต์ สื่อมวลชนกัมพูชาภาคภาษาอังกฤษในวันจันทร์ แปด กันยายน
ราวหนึ่งเดือนหลังจากกลับบ้านตามหลังมีข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัมพูชาและไทย สำนักข่าวคีรีโพสต์อ้างคำสัมภาษณ์ของเคทชันนี่ แรงงานก่อสร้างวัย สามสิบหก ปี ที่เดินทางกลับตัดไทยพร้อมสามีและลูกๆ สาม คน บอกว่าตอนแรกเธอคิดว่าครอบครัวของเธอปลอดภัยแล้ว แต่ไม่นานนัก เธอก็ตระหนักว่าความปลอดภัยนั้นไม่สำคัญเท่ากับการมีชีวิตรอด
สื่อนอกรายงานข่าวทักษิณบินจากดูไบกลับไทย เตรียมขึ้นศาลคดีชั้น สิบสี่ วันนี้ รอยเตอร์เอเจนซี่ส์พรรคเพื่อไทยยืนยันว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเดินทางกลับถึงไทยในวันจันทร์ที่ แปด กันยายน หลังขึ้นเครื่องบินเข้าดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายน อ้างเพื่อพบหมอคนเดิมที่เคยรักษา เตรียมขึ้นศาลสูงสุดคดีชั้น สิบสี่ พรุ่งนี้ รอยเตอร์รายงานวันนี้ที่ แปด กันยายนว่าอดีตผู้นำไทยเดินทางแบบไม่มีการประกาศล่วงหน้าในคืนวันพฤหัสบดีที่ สี่ สร้างความปั่นป่วนไปทั่วสังคมไทยว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรจะหลบหนีคดีจากคำพิพากษาจำคุกเหมือนในอดีต เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่พรรครัฐบาลเพื่อไทยของเขาแพ้โหวตเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่กลางรัฐสภาในวันศุกร์ที่ ห้า ชยิกาวงศ์นภาจันทร์เจ้าหน้าที่พรรคเพื่อไทยแถลงต่อรอยเตอร์ยืนยันว่าเขาเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วซึ่งหมายถึงทักษิณ
มาในเชิงงานวิเคราะห์กันก่อนนะครับสิ่งที่เห็นตอนนี้หลังจากที่รัสเซียเข้าทำการโจมตี นะครับ หน่วยงานของทางราชการของยูเครนโดยเฉพาะรัฐสภา สิ่งที่ตามมาปรากฏว่าการเคลื่อนไหวของฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะอังกฤษ หลังจากที่โดนอดีตประธานาธิบดีนะครับของยูเครนขู่นะครับว่าจะยึดทรัพย์สินมีค่าของกษัตริย์อังกฤษ รวมทั้งอสังหาริมทรัพย์ในรัสเซีย นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีกระแสการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะทรัมป์ ก็ขู่ว่าจะมีการคว่ำบาตร รัสเซียนะครับขณะเดียวกันอังกฤษก็มีการคว่ำบาตรนะครับสิบเอ็ดองค์กร แล้วก็สิบเอ็ดคนนะที่เกี่ยวข้องกับโครงการการเชื่อมโยงของมอสโกเกี่ยวกับเด็ก ในยูเครนนะครับรัสเซียตอนนี้จัดหนักฮะ เพราะว่าฝั่งสหภาพยุโรปนะครับพยายามที่จะ ดึงเกม ไม่ให้มีการเจรจาเกิดขึ้นและตอนนี้รัสเซียกำลังเดินหน้าเพื่อทำการปิดเกมให้เร็วที่สุด เรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะครับและสื่อนอกกำลังจับตามองก็เป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรที่เดินทางออกจากนะครับสนามบินสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบจากนั้นก็แวะไปที่สิงคโปร์จากสิงคโปร์กลับมารอบนี้ นะครับก็มีเจ๊แดงก็มีสมชายวงศ์สวัสดิ์เดินทางกลับมาด้วย นะครับซึ่งเป็นที่จับตามองเป็นจำนวนมากว่าไปอะไรกันไปทำอะไรกัน นะครับที่สำคัญคือทักษิณเดินทางมาขึ้นศาลในกรณีของชั้น สิบสี่ โดยส่วนใหญ่ก็ประเมินว่างานนี้ศาลคงพิพากษาให้จำคุกทักษิณชินวัตร นะครับกลับไปจำคุกอีกครั้งหนึ่งในขณะที่กระแสข่าวก็ลอยๆมานะฮะว่ามีดีลลับเกิดขึ้นอีกแล้ว นะครับทักษิณก็สามารถจะรอดคุกได้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามสื่อมวลชนทั่วโลก กำลังจับตามองฮะเรื่องของชั้น สิบสี่ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่และทักษิณจะติดคุกหรือไม่และทำไมทักษิณกลับมา นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ